หนัก ปะใส่ถุงให้แน่ ใส่ถุงอันนึง
มามามา
ไปแล้ว ไปแล้ว หนาวอยู่นี่
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
เสียงเสียงกันเสียงกัน
เออ สวัสดีครับ นาวมาชื่อไอติมเหรอ วันนี้นาวมาชื่อไอติม พี่จูไปไหนลูก พี่จู พี่จูเอเอเหรอ
อีอีนอนยังไม่ตื่น
พี่จูหลับค่ะแม่แม่พี่จูไม่ตื่น จูไม่ตื่นเสร็จหนาวเลย วันนี้นาวมาชื่อไอติมไหนตัง
เงินมา
แม่ไม่มีตังเลยนี่ทำไง ทำไงเนาะ หนาวมารอกินไอติมใครแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เอากี่อันหนูอะหนูเอากี่อัน
การเป็นเรื่องผมเลย
ฮะ หนูเอากี่อันฮะ
เอาปะ
เอาเอาเร็ว เอาเอาเออ เออมีฮือด้วยนะ ฮือพี่จูหลับอยู่
เออเราไปจูจูอ้วนแล้ว
วันนี้มาซื้อไอติมคนเดียวนะคะแม่ เอาตังค์มากี่บาท
ตังมา
หนาวหนาวแกะออมสินเหรอ
สามสิบบาท
เฮ้ยวันนี้หนาวแกะออมสินมาซื้อไอติมด้วยอ่ะนั่งลงเรียบร้อยเร็ว นั่งลงเรียบร้อยทำยังไง ฮะ นั่งลงเรียบร้อยทำยังไง เดี๋ยวก็ได้ตักไอติมให้
ไม่เคยมาพ่นเมืองเลย
อะไรนะ
คุณได้มาพ่นเมืองเลย พ่นที่ไหน
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวที่ละ
ขวัญใจรถไอติมมาเลยนะ ขวัญใจรถไอติม เออ พ่ออยู่ฝั่งนู้น <laughs> พ่อบังหน้าหนูเหรอ
เดี๋ยวก็ที่ละเดี๋ยวก็ที่
อี
ตาก่อนใจเย็นๆ
<laughs> จะตักเองเหรอ
มามามา
จะตักเองแล้วเหรอ เอ้ยขี้ดื้อนี่ ขี้ดื้อจะตักเอง <laughs> กินใบไผ่รอด้วยนะ กินใบไผ่รอด้วยนะ วันนี้นางมาซื้อไอติมคนเดียวเหรอ โอ้ยล่วงแล้ว ล่วงแล้ว กินได้กี่อันนี่ฮะ จะกินได้กี่อัน เออ อ้ำอ้ำอะ
โอ้ เนี่ยแหวก โอ้ยมือก็จับอี
มันร่วงอะลูกโอ้มันร่วง
อุ้ย
สตรอเบอรี่มันร่วง
เปล่าไปเสียเย็นนี่ เออ มะนาว
มันร่วง รีบแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จูตื่นอดเดี๋ยวพี่จูมาแย่ง
ไม่ต้องไปตักซอยเลย
เดี๋ยวพี่จูตื่นพี่จูก็มาเหมาเลยไอติมก่อนหนาว
เดี๋ยวเสียงดัง ดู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 
เสียงดังนะพี่จูตื่นนะ
เออเสียงดัง
เออ
ปาก
ซื้อถุงไว้ฝากพี่จูด้วยเด้อ ใส่ถุงไว้ฝากพี่จูด้วยนะลูก เอา พ่อค้าตักไม่ทันใจค่ะแม่แม่หันไปกิน หันไปกินกอไผ่ก่อน ตักไม่ทันใจเลยเดี๋ยวหนูยกทั้งถังไอติมลงไปเลยนะ
เรียนไปหายายเลยยายห้อง
พี่เรนไปหายายโอ้ยายเรียก ยายเรียกค่ะแม่แม่
เดี๋ยวกันเด็ด
ยายนี่คือพาหลานเขาไปไหนไกลไม่ได้นะ ยายเรียกอะลูกโอ้
ยายไม่เงินซื้อไอติมกินหรอก
ย ยายไม่มีตังค์ชีวิตติมไม่หนาวหรอก
เนาะนี่ก็ปะนี่
ยายเรียก ถึงว่าอยู่เขาฮือพ่อยายด่าแน่เลย โอ้กลัวยายด่า
ไม่ได้หรอก
กลัวยายด่าเหรอ กลัวยายด่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสตังค์
ใจหนึ่งก็อยากกินใจหนึ่งก็กลัวยายด่าจะกลับจะกลับแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนกินกันที่ละ เดี๋ยว
จะกลับ
อีไปเสียยิน
จะกลับแล้ว
เออเอาเอานี่
อยู่นานเดี๋ยวยายด่า กลัวยายด่าอ่ะลูกอ่ะนี่
เอาเอา
นี่นี่นี่มาเอาเร็ว งอนแล้ว
เอาเอา
อ่ะป้าป้า
นี่
อยากกินก็อยากกินกลัวยายดุก็กลัว เออยายไม่ดุ ถือใส่ถุงไปฝากยายยายก็ไม่ดุแล้ว ใช่ไหม ใครจะกล้าดุหนาวเนาะหนาวก็เอาไอติมไปให้ยายไง ใส่ถุงหิ้วแล้วก็ถือไปเด้อ ใส่ถุงหิ้วถือไปด้วยเด้อ
หน่อย
เอาเอาลูก
เออไม่ต้องตักซอยเถื่อ
ช่วย
เออเดี๋ยวอันไหน
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หนาวเอ้ยหนาว
เออไม่ต้องตักซอยเถื่อ
ช่วยตักอ่ะ
ใจหนึ่งก็อยากไปหาแม่อีกใจหนึ่งก็จะกินไอติมเอา ไอติมไม่พัก
โอ้ย หนาวนี่หนาวนี่สองจิตสองใจนะหนาวนี่
อะไรอ่ะ อ๋อ
กินไปบ่นไปด้วยนะ ยายด่าแน่งานนี้
เด็ดเอากิน
ออกจากบ้านมาคนเดียวมาซื้อไอติมคนเดียว
เอากินเด้อยายดานะอย่าไก่ อย่าไก่เด้อ
รถตู้อยู่ใกล้ๆด้วย เสร็จแน่เขาจับขึ้นรถแน่เลย จับหนาวขึ้นรถตู้แน่เลยใช่ไหม
รถตู้อยู่แถวนี้
เออรถตู้
เดี๋ยวอยู่อีกอันหนึ่ง
รถตู้อยู่แถวนี้ด้วย
โดนโดนกินถึงแต่กินนี่ไรไหม
<laughs>
เนาะ
ห่อไว้แล้วนะถึง
มันมีเส้นเหมือนกันไงตัวฮะ
ถึงกินถึงห่อหนาว
นี่นี่นี่ เอากินไม่ไผ่ทาน
ไปกินได้ไหมแล้ว
ไปอีกไปอีก ไปเรื่อยๆแบบมันแรงเลย เป็น เป็นของเราแล้ว
<laughs> ยายใส่สีดาเยอะ
อย่าไปยิบของมัน
ยายมาดาดอก ใส่ถุงไปให้ยายน้ำเด้อจักสองอัน ถือไปน้ำ ถือไปให้ยายด้วยเด้อ ถ้ามีของฝากเขาไม่ด่าหรอกหนาว เออเขาบ่ด่าดอก ใส่ถุงไปอย่าไปกินก่อนกับพ่อ กินก่อนยายอะหนาว พอยัง พอแล้วยังเอ่ย
เดี๋ยวก่อน
อิ่มเหรอ
เอาไปฝากยายก่อน
อ่ะนั่งลงไงนั่งลงถูจ้าก่อนนั่งลงเฉยๆแล้ว
นั่งลง
นั่งลงดีๆแล้วลูกแล้ว
บ่ต้องไปกัดตัวนั่งลงดีกว่านั่งลง
<laughs> นั่งลงสวยๆเอา โอ้ย
อ่า
นี่ทางนี้ไอติมนี่
ตรงนี้
นี่ไอติมอยู่ทางนี้ลูก
เอานะ
คิดหนักอันนั้น
เอาไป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 
ทั้งกินทั้งคิดหนัก ปะใส่ถุงให้แน่ ใส่ถุงอันนึง
มามามา
ไปแล้วไปแล้วกลัวยายด่า หนาวอยู่นี่ ไปดู ไปดูแล้ว <laughs> กลัวยายด่า โอ้ยเนาะ โอ้ย
คิดถึงแม่ครับ
<laughs> พ่อพ่อมาจ่ายตังค์เลย
มาจ่ายตังค์แล้ว
แล้วพ่อมาจ่ายตังค์นะคะแม่แม่ลูกวิ่งหนี <laughs> ไม่จ่ายตังค์ต้นหนาวไม่จ่ายตังค์
ไปแก้วแล้วพี่แก้วแล้วผมคนนึง